ข้อหนึ่ง พรบการศึกษาภาคบังคับนะครับ ข้อใดถูกต้อง การศึกษาภาคบังคับตามกฎหมายพระราชบัญญัติการศึกษาภาคบังคับข้อใดถูกต้อง ห้ามตอบผิดนะครับ ยังไงก็ออกครับท่าน ในชื่อพรบนี้เขาต้องถามว่าการศึกษาภาคบังคับคืออะไรตอบ ข้อสามการศึกษาชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่เก้าของการศึกษาขั้นพื้นฐานไม่มีอะไรต่อนะไม่มีอะไรต่อนะอ่าแค่นี้นะครับแค่นี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรบการศึกษาชาตินะครับพรบการศึกษาชาติก็บอกว่าการศึกษาภาคบังคับจัดกี่ปีเก้าปีในมาตราสิบเจ็ดนะครับตั้งแต่ย่างเข้าปีที่เจ็ดจนถึงย่างเข้าปีที่สิบหกยกเว้นคนที่สอบได้ชั้นปีที่เก้าถูกต้องไหมครับอันนั้นอยู่ในมาตราสิบเจ็ดพรบการศึกษาชาติ แต่ถ้าเป็นพรบการศึกษาภาคบังคับสั้นๆห้วนๆตามข้อสามเลย โอเคนะครับ การศึกษาชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่เก้าของการศึกษาขั้นพื้นฐานจบเลยนะครับ ข้อสองข้อใดจัดเป็นผู้ปกครอง ข้อไหนครับ เอาดีๆนะ ผมว่าแล้วว่าท่านเห็นผู้ปกครองปุ๊บฉันมีลูกนี่ฉันก็เป็นผู้ปกครองตอบบิดามารดาอย่างเดียวผิดทันทีนะครับ ตามพรบการศึกษาภาคบังคับผู้ปกครองถูกทุกข้อครับท่าน นี่คือผู้ปกครองตามนัยยะของตัวนี้ครับ แสดงว่าคุณพ่อคุณแม่นี่เป็นผู้ปกครองด้วยใช่หรือไม่ อ่า เป็นบิดามารดาเห็นไหมครับในฐานะบิดามารดากับผู้ปกครองตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นี่คืออะไรครับ พ่อแม่คนที่รับดูแลเสมือนบุตรครับท่าน เช่นเป็นบุตรบุญธรรมถูกต้องไหมครับเป็นคุณพ่อคุณแม่บุญธรรมนะครับหรือเป็น ปู่ย่าตายายอะไรต่างๆที่รับดูแลไว้เสมือนบุตรกับอีกกลุ่มหนึ่งก็ถือเป็นผู้ปกครองเหมือนกันครับบุคคลที่เด็กไปอยู่ด้วยเป็นประจำหรือเด็กรับใช้ การงาน อย่างเช่นเราไปอยู่ลูกจ้างนึกออกไหมครับคุณพ่อคุณแม่เป็นไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่ครับรับไปเป็น คนจ้างคนใช้งานแต่ไม่แต่ไม่ได้ ใช้งานตามระบบมาตราสี่สิบมาตราสี่สิบสามของกระทรวงแรงงานนะคนละอย่างกันเอาไปไปใช้งานแล้วก็มาอยู่เป็นประจำกับเราอย่างเงี้ยแต่ไม่รับเป็นบุตรบุญธรรมนึกออกไหมครับคนนี้ก็ถือว่าเข้าข่ายใน ข้อที่สามในประเด็นที่สาม ชัดนะต่อไปครับ เด็ก ท่านอย่าเข้าใจผิดคำว่าเด็กตามพรบคุ้มครองเด็ก อันนี้เด็กเห็นไหมครับเวลาเขาถามครับข้อใดหมายถึงเด็กตามพรบการศึกษาภาคบังคับ แต่ถ้าเป็นเด็กตามพรบการ คุ้มครองเด็กจะตอบอีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นต้องดู keyword เขาดีๆนะครับเด็กตามพรบการศึกษาภาคบังคับตอบข้อไหน ตอบข้อสี่ย่างเข้าปีที่เจ็ดจนถึงย่างเข้าปีที่สิบหกแต่ถ้าเป็นเด็กในพรบคุ้มครองเด็กคืออายุ มาต่ำกว่าอายุต่ำกว่าสิบแปดปีบริบูรณ์นะคนละเรื่องเลยนะอ่าโอเค ข้อสี่ครับพนักงานเจ้าหน้าที่ ข้อใดถูกต้องผมอยากให้รู้คำว่าพนักงานเจ้าหน้าที่ครับท่านทีนี้ ซึ่งพนักงานเจ้าหน้าที่มันก็จะเกี่ยวข้องกับพรบคุ้มครองเด็กด้วย นะครับเอาข้อไหนดี เอาตอบข้อสี่ อย่าเพิ่งไปนะ แต่ผมมีนัยยะข้อสอบข้อนี้แฝงไว้อยู่หลายข้อเลย ถ้าเขาถามว่าพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพรบคุ้มครองเด็กใครแต่งตั้ง ตอบข้อหนึ่งใช่หรือไม่ครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการแต่งตั้งตอบข้อหนึ่งถ้าเขาถามว่าใครแต่งตั้ง ถ้าเขาถามว่าพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพรบคุ้มครองเด็กปฏิบัติหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอะไร ตอบข้อไหนครับ ตอบข้อสองครับ เพราะเขาปฏิบัติหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญาเขามีสิทธิ์จับกุมได้ครับท่าน เข้าใจยังครับอ่า นี่คือสองประเด็นที่ผมอยากจะฝากและเขาสามารถเข้าไปในไหนได้บ้าง ไอ้เคหสถานนี่เป็นอะไรของเรา ตามรัฐธรรมนูญคุณหรือยัง สิทธิหรือเสรีภาพ การอยู่ในเคหสถานนี่เป็นอะไรของเราเป็น เสรีภาพ ถ้าเข้าไปโดยๆเข้าไปปุ๊บคุณละเมิดเสรีภาพฉันฉันแล้วใช่หรือไม่เราก็แจ้งจับในฐานะอะไรครับบุกรุกใช่หรือไม่แต่ถ้าเป็นประเด็นนี้เขาประมวลกฎหมายอาญาเขาบอกว่ามีอำนาจกฎหมายเลยเขียนไว้ว่ามีอำนาจเข้าไปในเคหสถานใดๆแต่ระบุไว้ด้วยนะเวลาไหนถึงเวลาไหนเท่านั้น ระหว่างพระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตก นะครับ ตกหรือเวลาไหนมันตก มันขึ้นกับสถานที่ใช่หรือไม่ครับท่านแต่เข้าไปดึกไปเดินอีกไม่ได้นะครับท่านเพราะกฎหมายบังคับไว้ให้คุณมีอำนาจแค่นี้ นะครับหรือในสถานที่ทำการเพื่อตรวจสอบตรวจสอบอะไรแค่นั้นเองครับ เด็กเข้าเรียนคุณมีหน้าที่เข้าไปตรวจสอบว่าเด็กได้ไปเข้าเรียนไหมแค่นั้นเอง เข้าใจคำว่าพนักงานเจ้าหน้าที่ยังครับท่านทีนี้สามประเด็นย่อยในข้อนี้นะโอเค ข้อห้าครับในการปฏิบัติหน้าที่พนักงานเจ้าหน้าที่ต้องทำยังไงตะกี้นี่เขาปฏิบัติหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอะไรนะ อาญา และเวลาปฏิบัติหน้าที่ต้องทำยังไงเราจะได้รู้ครับท่านเราจะได้รู้ในฐานะที่เราก็เป็นผู้ปกครองหรือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐคนหนึ่งนะครับถูกทุกข้อนะ ต้องแสดงบัตรไหม ต้องแสดงบัตรนะครับต้องอำนวยความสะดวกไหม ลองไม่อำนวยดูสิมีโทษทันทีครับท่านอ่าเดี๋ยวค่อยว่าโทษเท่าไหร่กันนะครับ และเขาปฏิบัติหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอะไรด้วยครับนะ อาญา ข้อสอบครับ อ่ะมาวิเคราะห์ข้อนี้ดีๆนะ ให้เวลาสัก สิบวิ เนี่ยข้อสอบอีกข้อหนึ่งครับ ปัจจุบัน มีปัจจุบันด้วยนะ ข้อใดประกาศรายละเอียดเกี่ยวกับการส่งเด็กเข้าเรียนในสถานศึกษาและการจัดสรรโอกาสการเข้าเรียนในระหว่างสถานศึกษาที่อยู่ในเกณฑ์การศึกษาภาคบังคับ ใครดีครับ ข้อสี่โอเค นะครับเพราะฉะนั้นเวลาท่านตอบข้อนี้นะครับท่านตอบข้อสองกับข้อสามนะ แต่กฎหมายเขาบอกว่าอย่างไรทำไมตอบข้อสองข้อสามครับ อ่ะผมให้ท่านดูนะดูเฟรมนี้ครับ ดูเฟรมนี้ผมแทรกให้ท่านดูครับ พอมันออกข้อสอบปุ๊บผมต้องค้นก่อน พอผมจำข้อสอบอย่างนี้ได้เนี่ยผมต้องค้นก่อนว่าทำไมเขาออกข้อสอบข้อนี้เห็นไหมครับ ตอนมันตอบได้อยู่แล้วล่ะแต่เราต้องอ้างอิงว่าเขาเอามาจากไหน เขาเอามาจากมาตราห้าครับท่าน เขาบอกว่ายังไง ให้คณะกรรมการเขตขีดไว้ขีดไว้แต่ในข้อสอบตะกี้นี่มีกรรมการเขตไหมครับ มีไหมฮะมีอ่าให้คณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษา อะไรอีกครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใช่หรือไม่ครับแล้วแต่กรณีเป็นคนประกาศรายละเอียดในการส่งเด็กเข้าเรียนในสถานศึกษาในแต่ละปีการศึกษานะครับ ไว้ณที่ทำการ เปิดเผยไว้ณที่ทำการสำนักงานเขตหรือสำนักงานองค์กรปกครองท้องถิ่นและสถานศึกษา เวลาปิดประกาศปิดไปที่ไหน ถ้า keyword เขาถามว่าปิดประกาศการรับนักเรียนปิดไว้ที่ไหน อย่าตอบสถานศึกษาอย่างเดียวอ่านต่ออ่านดีๆอ่านบรรทัดประมาณที่สี่ที่ห้าไว้ที่ไหนบ้างครับเนี่ยสำนักงานเขตสำนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และสถานศึกษาแสดงว่าถ้าสถานศึกษานี้สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องติดไว้ที่สองที่คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและสถานศึกษาถ้าสถานนี้สังกัดสำนักงานเขตต้องติดไว้ที่สำนักงานเขตและสถานศึกษาเข้าใจยัง อ่านี่เฉพาะ keyword คำว่าปิดประกาศ โอเคไหมครับ แล้วโรงเรียนเราเคยปิดประกาศไหมล่ะ รับปหนึ่งไง รับปหนึ่งไง ปิดโรงเรียนปิดไหมไม่ปิดแต่ปิดรับสมัครอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับนี่ ไอ้ประกาศการรับสมัครต้องประกาศอย่างน้อยหนึ่งปีเลยนะครับท่าน และไอ้ประกาศนี้ต้องผ่านความเห็นชอบของกสจ ทำไมมันเกี่ยวอะไรล่ะ จริงๆแล้วมันต้องผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการเขต แต่เนื่องจากอะไรครับคำสั่งที่เท่าไหร่ล่ะ สิบทับห้าเก้ายุบใครครับ กรรมการเขตเห็นไหมครับนะยึดยุบกรรมการเขตจึงให้อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการเขตเป็นอำนาจหน้าที่ของกสจครับ เพราะฉะนั้นข้อสอบนี้เราจึงจำเป็นต้องตอบข้อสองและข้อสาม ชัดไหม โอเค ตอบ นี่ข้อสอบอีกข้อหนึ่งครับท่าน การแจ้งเป็นหนังสือให้ผู้ปกครองของเด็กทราบก่อนเด็กที่จะเข้าเรียนในการศึกษาภาคบังคับนี่ต้องแจ้งยังไง เป็นเวลาไม่น้อยกว่า หนึ่งปี ท่านจะรับปีนี้ตามสูตรการคำนวณของเราน่ะ เห็นไหมครับ สูตรว่ายังไงนะที่ผมให้นะนับเพราะนับเป็นปีปฏิทินใช่ไหมครับปีพศที่เข้าเรียนเท่ากับปีเกิดบวกเจ็ดจำได้ไหม พอได้ว่าเด็กคนจะเข้าเรียนปีนี้ปุ๊บท่านต้องติดประกาศอย่างน้อยหนึ่งปีคำว่าอย่างน้อยหนึ่งปีนี่อย่างน้อยหนึ่งปีเนี่ยคือ อีกสักหกเดือนค่อยประกาศได้ไหมครับ ไม่ได้นะอย่างน้อยหนึ่งปีท่านต้องรีบประกาศเพราะฉะนั้นคนที่จะเข้าเรียนในปีนี้เหมือนกับเกณฑ์ทหารนะครับเขาประกาศอย่างน้อยหนึ่งปีใช่หรือไม่ อ่าก็ประชาสัมพันธ์ไป อันนั้นคือตอบตามกฎหมายนะแนวปฏิบัติอีกเรื่องหนึ่ง อ่าแนวปฏิบัติอีกเรื่องหนึ่งเราต้องตอบตามกฎหมาย ก่อนจะไปเป็นต้องเป็นไปตามกฎหมายก่อน อีกข้อหนึ่งครับนะอ่าตอบข้อนี้ตอบข้อนี้ ข้อใดมีอำนาจผ่อนผันให้เด็กเข้าเรียนก่อนเกณฑ์ก็ได้ หรือหลังเกณฑ์อายุก็ได้ ผ่อนผันนะครับ คนที่จะเข้าคืออะไรครับย่างเข้าปีที่เท่าไหร่นะ ย่างเข้าปีที่เจ็ดจนถึงย่างเข้าปีที่ สิบหกใช่หรือไม่ไอ้ก่อนนะมันหายากอยู่หรอครับท่าน ใช่หรือไม่จะเข้าก่อนเนี่ยมันหายากอยู่นะแต่ไอ้มันจบหลังเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้ใช่หรือไม่ เพราะมันต้องติดศูนย์ติดรอแก้ให้โอกาสมันหน่อยอย่างเงี้ยเราให้เรียนซ้ำชั้นอย่างเงี้ยเป็นอำนาจหน้าที่ของใครครับ กฎหมายเขียนไว้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับแต่ต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าตัวและผู้ปกครองด้วยนะครับอ่าใครครับ ผอ.สถานศึกษานั้นครับท่าน ไม่เกี่ยวข้องกับเขตเลยแต่คุณต้องรายงานเขตไหม เพราะมันต้องรายงานในปพสามใช่หรือไม่ไอ้นี่เรียนแล้วทำไมมันไม่จบถูกต้องไหมครับท่านท่านก็ต้องหมายเหตุไว้หรือว่าไม่ต้องเอาลงในปพสามเพราะยังไงมันก็ยังไม่จบแต่เราก็รายงานว่ามันมีเด็กตกหล่น มันก็เลยเกิดนโยบายนี่เด็กตกหล่นแล้วจะแก้ปัญหายังไงเข้าใจยัง โอเคครับ รายงานไปกลุ่มไหนนะเนี่ย ส่งเสริมเยี่ยมยอดนะครับ อ่ะผมก็เลยให้ท่านดูไว้เป็นหลักเกณฑ์นะครับมันจะเขียนไว้ที่มาตราหกนะครับให้ผู้ปกครองส่งเด็กเข้าเรียนในสถานศึกษา เมื่อผู้ปกครองร้องขอเห็นนะครับผู้ปกครองต้องร้องขอนะ ไม่ใช่อยู่ดีๆฉันผ่อนผันให้เธอไม่ใช่นะครับผอ.ไม่ได้นะครับแต่ถ้าผู้ปกครองไม่ร้องขออย่าทำนะครับเมื่อผู้ปกครองร้องขอให้สถานศึกษามีอำนาจผ่อนผันให้เด็กเข้าก่อนหรือหลังเกณฑ์ตามการศึกษาภาคบังคับได้นะครับ โอเคยัง อ่าอ่านครับผู้ปกครองนี่หมายถึงอะไรเราก็รู้แล้วนะครับ ไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่อย่างเดียวนะครับเก้าครับข้อใดกำหนดหลักเกณฑ์ผ่อนผันตะกี้นี่มาแล้ว ใครเป็นคนกำหนดหลักเกณฑ์การผ่อนผันให้เด็กเข้าเรียนก่อนหรือหลังอายุ คนมีหน้าที่อำนาจผ่อนคือผู้อำนวยการสถานศึกษาแต่คนกำหนดหลักเกณฑ์คือ มันก็เกี่ยวข้องกับหลักสูตรนะเนาะมันก็เกี่ยวข้องกับกระบวนการกพฐครับอ่าคือกพฐนะครับ นี่ก็สอบอีกข้อหนึ่งครับ เอ๊ะท่านจิรพัฒน์ทำไมข้อสอบมันเยอะจังเลยไหนบอกว่ามันสี่ถึงห้าข้อมันสอบสองรอบนะครับที่ผ่านมาใช่หรือไม่ ผู้ใด ซึ่งไม่ใช่ผู้ปกครอง มีเด็ก ที่ไม่ได้เข้าเรียน ในการศึกษาภาคบังคับในฐานศึกษาไปอยู่ด้วยต้องแจ้งขีดเส้นใต้ต้องแจ้ง ใคร ตอบ แจ้งใคร เข้าใจคำว่าผู้ปกครองแล้วนะพวกเรานะ อ่าไม่ใช่บิดามารดาไม่ใช่ผู้เด็กไปอยู่ด้วยในการทำงานไม่ใช่อ่าผู้ปกครองตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มีเด็กไปอาศัยอยู่ด้วยซึ่งเขาอายุอยู่ในเกณฑ์การศึกษาภาคบังคับ เราต้องแจ้งเขาไหม แจ้งแจ้งใคร อ่าเยี่ยมยอดก็แจ้งสำนักงานเขตหรือองค์กรปกครองส่วน ท้องถิ่นที่สถานศึกษานั้นหรือพื้นที่นั้นเขาจัดการศึกษาแจ้งใครก็ได้นะครับเขาใช้คำว่าหรือนะครับไม่ใช่และนะ อ่าเขาใช้คำว่าหรือนะครับอ่าโอเคซึ่งเขาเขียนไว้ในมาตราสิบเอ็ดเนี่ยข้อสอบข้อนี้มันออกผมเลยเอามาฝากว่าที่ไปที่มามันเป็นอย่างนี้นะครับผู้ใดซึ่งไม่ใช่ผู้ปกครองนั่นเอามาอย่างนี้เลยนะครับท่านมีเด็กซึ่งไม่ได้เข้าเรียนในฐานศึกษาอาศัยอยู่ด้วยต้องแจ้งสำนักงานเขตพื้นที่หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วแต่กรณีภายในกี่เดือนครับ นับตั้งแต่เด็กมา อาศัยอยู่ด้วยเว้นแต่เห็นไหมครับเว้นแต่ใครมาอยู่ด้วยไม่ต้องแจ้ง ผู้ปกครองมาอาศัยอยู่ด้วยไม่ต้องแจ้ง นะครับ ผู้ปกครองไม่ต้องแจ้งครับ ถ้าผู้ปกครองอยู่ด้วยไม่ต้องแจ้งแต่ถ้าผู้ปกครองไม่มาอยู่ด้วยแต่คุณไม่ใช่ผู้ปกครองคุณต้องแจ้งครับท่านถ้าไม่แจ้งคุณมี ความผิด นะครับเข้าใจนะพออย่างนี้ปุ๊บพอเลยออกข้อสอบล้อเลยทันทีครับท่านนะตอบข้อสิบเอ็ดครับ ระยะเวลาการแจ้ง ผู้ที่ไม่ใช่ผู้ปกครองที่มีเด็กมาอาศัยอยู่ด้วย ที่เข้าเรียนในการศึกษาบังคับแจ้งภายในกี่วัน ภายในหนึ่งเดือน ใช่ไหมครับ อันนี้ถ้าถามเวลาหนึ่งเดือนแต่ว่ายกเว้นอะไรครับ อ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องการข้อไหนเอ่ย อ่าโอเค เข้าใจตรงกันผมก็ล้อให้ดูเฉยๆนะครับอ่าเพราะฉะนั้นถามเป็นประเด็นถ้าผู้ปกครองมาอยู่ด้วยไม่ต้องแจ้ง หนึ่งเดือนนะสิบสอง การจัดการศึกษาเป็นพิเศษสำหรับเด็กที่มีความบกพร่อง เด็กที่มีร่างกายพิการเด็กที่ไม่มีผู้ดูแลเด็กที่มีความสามารถพิเศษให้ได้รับการศึกษาภาคบังคับตามข้อใดถูกต้องที่สุดจัดยังไงครับเด็กพวกนี้จัดยังไง ถ้าถ้าถ้าเดาทางผมออกนะน่าจะตอบข้อไหนครับข้อสี่จัดอยู่สองลักษณะนะครับหนึ่งในรูปแบบและวิธีการที่เหมาะสมของแต่ละบุคคลและเขาต้องได้รับอะไรด้วยครับ สิ่งอำนวยความสะดวกประเด็นประการแรกนี่นะครับต่อไปคือสื่อต่อไปคือบริการนะครับต่อไปคือความช่วยเหลือนี่คือสิ่งที่เขาได้รับมีอยู่สี่ประเด็นหลักๆนะโอเคครับ สิบสามครับ ต้องจัดการศึกษาพิเศษให้กับเด็กที่มีความบกพร่องทางร่างกายจิตใจสติปัญญาอารมณ์สังคมสื่อสารการเรียนรู้ร่างกายพิการ มีความสำคัญให้ได้รับการศึกษาภาคบังคับในรูปแบบที่เหมาะสมปัจจุบันข้อใดไม่เกี่ยวข้องกับการจัดตรงนี้ กระทรวงศึกษาธิการเกี่ยวไหม คณะกรรมการเขตพื้นที่เกี่ยวไหมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเกี่ยวไหมสถานศึกษาเกี่ยวไหม หมายความว่าหน่วยงานต่อไปนี้ปัจจุบันนี้นะขีดที่ขีดเส้นใต้ที่ว่าปัจจุบันหน่วยงานไหนไม่เกี่ยวข้องที่ต้องจัดให้กับคนเหล่านี้ โอ้ตรงนี้ถอดแว่นตอบได้เลยไหมนี่ตัวเรื่องนี้ ตอบได้เลยไม่มีสอง ถูกต้องไหมครับเพราะเขาถูกยุบไปแล้วใช่หรือไม่ อ่าแต่ถ้าจะให้เกี่ยวข้อง มีใครบ้างเติมแทนข้อสองได้ไหม เติมแทนข้อสองได้ไหมกสจเพราะเขาทำงานแทนถูกต้องไหมครับ อ่ะมาดูข้อสอบข้อนี้ครับปึ๊บ ห้าวิ ข้อสอบฟรีห้ามตอบผิด ต่อไปก็คือประเด็นสุดท้ายของการศึกษาภาคบังคับคืออะไรเลยโทษครับท่านทีนี้ โทษโทษ ข้อใดเป็นโทษ อ่าเป็นโทษกรณีผู้ปกครอง ไม่ส่งเด็กเข้าเรียนในการศึกษาภาคบังคับเข้าใจคำว่าผู้ปกครองไหม บิดามารดาใช่หรือไม่ คุณพ่อคุณแม่บุญธรรมใช่หรือไม่ คนที่เด็กเข้าไปอยู่ด้วยใช่หรือไม่อ่านี่เขาเรียกว่าผู้ปกครองหมดไม่ส่งเด็กเข้าเรียนในการศึกษาภาคบังคับ โทษเท่าไหร่ครับ อ่าโทษ นี่ครับไม่เกินนะไม่เกินนะ keyword ดีๆเพราะเพราะเวลาเขาจะเล่นคำนี่ไม่เกินไม่น้อยกว่าแล้วก็หนึ่งพันถ้วนก็มีนะครับใน choice เพราะฉะนั้นดูดีๆครับ ไม่เกิน หนึ่งพัน บาท มีปรับไหม อ่านี่เป็นโทษปรับใช่ไหม มีจำไหม อ่าไม่มีจำนะอ่าอันนี้ พอเขาออกข้อสอบผมเลยค้นมาให้ดูว่ามันอยู่มาตราไหนมันอยู่มาตราสิบสามนะครับท่าน เขียนไม่หน่อยเนี่ย นะครับ มาตราสิบสามเขาบอกว่าผู้ปกครองที่ไม่ปฏิบัติตามมาตราหกกฎหมายเขาเขียนอย่างนี้นะมาตราหกคืออะไรผมก็เลยวงเล็บให้ดูนั่นแหละคือมาตราหกคือ ไม่ส่งเด็กเข้าไปเรียนในการในสถานศึกษา ต้องมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทจำไว้นะข้อสอบออกบ่อยมาก นะครับข้อสอบบ่อยแบบออกบ่อยมาก พอมันเกี่ยวกับโทษอย่างนี้ปุ๊บมันก็มีโทษอีกโทษหนึ่งครับคือข้อนี้ผมเลยล้อครับท่าน ยังไม่เคยออกนะไม่แน่นะรอบนี้อาจจะออกก็ได้นะครับ ผู้ใดไม่อำนวยความสะดวกแก่พนักงานเจ้าหน้าที่เพื่อตรวจสอบว่ามีเด็กได้เข้าเรียนหรือไม่ได้เข้าเรียน พนักงานเจ้าหน้าที่เราเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ เขาปฏิบัติหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญา เราต้องอำนวยความสะดวกให้เขาตามสมควรใช่หรือไม่เขาสามารถเข้าไปในเคหสถานของเราได้ในระหว่างพระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตกถ้าเราไม่อำนวยความสะดวกในสิ่งเหล่านี้มีโทษไหม เท่าไหร่โทษ โทษเท่ากันครับท่านโทษเท่ากัน ครับ ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ท่านครับ ถ้าเราไม่อำนวยความสะดวกจ่ายผมมา หนึ่งพัน บาท ได้ไหมครับ ไม่ได้ต้องศาลสั่งปรับครับต้องส่งขึ้นฟ้องศาลนะครับท่านไม่ใช่อยู่ดีๆจะไปปรับท่านได้เลยนะครับท่าน จะปรับปุ๊บพนักงานเจ้าหน้าที่คนนี้ต้องส่งสำนวนส่งฟ้องศาลได้เลยครับท่าน นะครับ ส่งฟ้องศาลว่าไม่ปฏิบัติตามอย่างนี้ก็สำนวนกว่าจะได้ปรับพันบาทอีกท่านเสียมากกว่าพันบาทซะด้วยซ้ำนะครับท่าน โอเคเนาะอ่าเข้าใจตรงนี้ เขียนที่มาตราสิบสี่มาตราถัดมาผมก็เลยล้อครับผู้ใดไม่อำนวยความสะดวกแก่พนักงานเจ้าหน้าที่ตามมาตราเก้านะครับต้องมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทโอเค ตอบข้อนี้ครับท่านทีนี้ ข้อสอบครับข้อสอบ ไอ้แดงนี่ข้อสอบครับท่าน ผู้ใดกระทำการด้วยประการใดๆโดยไม่มีเหตุอันสมควรเป็นเหตุให้เด็กไม่ได้รับการศึกษาภาคบังคับ ท่านลองเปรียบเทียบกับข้อสิบสี่สิ โจทย์ข้อสิบสี่นะครับ โจทย์ข้อสิบสี่เขาบอกว่าผู้ปกครองไม่ส่งเด็กเข้าเรียนใช่หรือไม่ ใช่ไหมครับ ไม่ส่งเด็กเข้าเรียนในการศึกษาภาคบังคับอันนั้นมีโทษปรับไม่เกินเท่าไหร่ครับ หนึ่งพัน แต่ตรงนี้ต่างกันตรงไหน เขาบอกว่าไม่ใช่ผู้ปกครองนะแต่เป็นผู้ใด แต่ถ้าผู้ใดผู้นั้นเป็นผู้ปกครองด้วยได้ไหม ได้แต่มันมีเหตุนัยยะคืออะไรครับ ไม่มีเหตุอันสมควร เช่นอาจจะกักขังหน่วงเหนี่ยวหรือใช้แรงงานอะไรต่างๆแต่คำว่าไม่ส่งเด็กเข้าเรียนอาจจะมีเหตุผลอันสมควรถูกต้องไหมครับท่านไม่มีเงินให้ไปอย่างเงี้ยค่าใช้จ่ายสูงการเดินทางไกลอย่างเงี้ยอันนี้เหตุอันสมควรแต่ตรงนี้มันใช้คำว่าถ้าไม่มีเหตุอันสมควรโทษเพิ่มขึ้นทันทีครับท่าน เป็นสิบเท่าเลยครับท่านโทษเป็นสิบเท่าเลยครับท่านต้องตอบข้อไหนล่ะทีนี้ ตอบข้อสองครับท่าน โทษถ้ามีเหตุอันสมควรเอามาเอา หนึ่งพันมาจับแต่ถ้าไม่มีเหตุอันสมควรคูณสิบเข้าไปเลยครับปรับไม่เกินเท่าไหร่ครับหนึ่งหมื่นบาทอ่าอยู่ในมาตราสิบห้าเห็นนะครับผู้ใดปราศจากเหตุอันสมควรการกระทำใดๆอันเป็นมูลเหตุให้เด็กไม่ได้เข้าเรียนในสถานศึกษาตามพระราชบัญญัตินี้ต้องมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทแสดงว่าโทษมีกี่สถานะนะครับ พันกับหมื่นโอเคยังครับมันจะออกพันกับหมื่นนี่แหละแต่มีประเด็นไหนผม เจาะประเด็นให้ท่านแล้วนะครับอีกข้อครับอีกข้อ ผู้ใดไม่ใช่ผู้ปกครองทีนี้ มีเด็ก ที่ไม่ได้เข้าการศึกษาภาคบังคับมาอาศัยอยู่ด้วย ถ้าไม่ใช่ผู้ปกครองและผู้ปกครองไม่มาอาศัยอยู่ด้วยต้องแจ้งไหมครับ แจ้งไหม แจ้งใคร ข้อสอบออกมาแล้วนะแจ้งพนักแจ้ง สำนักงานเขตหรือแจ้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภายในหนึ่งเดือนนับตั้งแต่เด็กมาอาศัยอยู่ด้วยใช่หรือไม่ คุณไม่แจ้งผมถามว่าโทษเป็นเท่าไหร่ อ่าก็แสดงว่าคุณไม่แจ้งนี่คุณมีเจตนาโดยไม่มีเหตุอันสมควรใช่หรือไม่โทษเหมือนกันครับตอบข้อสองครับโอเค